สวัสดีครับ สวัสดีพบกับคนรักเกษตรอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแสดงวิธีทำแกงไตปลาแห้งนะครับ เริ่มจากเอาไตปลาแห้ง แล้วก็พริกแกง ใส่ลงในหม้อนะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไป พอน้ำเดือดเราก็เติมเนื้อปลา แล้วก็เติมผักลงไปนะครับ วันนี้ผมได้มะเขือพวงกับมะเขือเปราะ กับหน่อไม้นะครับ เติมลงไป จากนั้นเราก็เติมเครื่องปรุงลงไปนะครับ ใครชอบแบบไหนก็ปรุงได้ อันนี้ผมใส่มะเขือลงไปอีกนะครับ ใส่ลงไปอีก ดูมันน้อยๆไป นี่ครับขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมาก เพราะว่ามันเป็นไตปลาสำเร็จรูปนะครับ เราแค่เอามาเติมน้ำ เติมพริกแกงแล้วก็ใส่น้ำนะครับ แล้วก็ให้มันเดือด แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ และนี่ครับ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ ตักใส่ถ้วยครับ วันนี้ผมจะกินกับขนมจีนนะครับ แกงไตปลาขนมจีน สูตรนี้อร่อยมาก และนี่ก็เป็นทีเด็ดของผมอีกตัวนะครับ วันนี้ได้ลูกเนียงมาครับ ลูกเนียงนี้เป็นไม้ผลจากทางใต้นะครับ คนใต้นิยมเอามากินเป็นผักเคียงนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้กัน แล้วก็หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ มีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็กดถูกใจ เพื่อที่เราจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ